สวัสดีนะคะ สวัสดีต้อนรับโลกของการดูดวงเย้ วันนี้นะคะเราจะทำการเปิดดวงผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนสิงหานี้ แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปสาระแล้วก็มีความแม่น แล้วก็มีแนวทางแนะนำการปรับเปลี่ยนชีวิตด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอยากดูดวงแบบ Exclusive นะคะ ทุกสัปดาห์นะคะ เจอกันวันจันทร์ สิบเก้าจุดศูนย์ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ เริ่มติดอ่างแล้ว สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ เข้าเพจดูดวงกับคเณชาพลาหน้าเพจจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะก็โรคฝีดาษลิงก็เริ่มเข้ามาแล้ว ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปการเปิดดวงนะคะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ท่องนะโมตัสสะสามจบนะคะ แล้วก็ส่งกระแสส่งพลังจิตมาในมือของอาจารย์นะคะ ส่งกระแสโอ้สับไพเนี่ยอะไรเนี่ย ส่งกระแสพลังจิตมาในมืออาจารย์นะคะ จะได้รู้เนาะว่าสิงหานี้ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ดวงจะเป็นลักษณะแบบไหน เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดห้าใบนะคะ เป็นตัววิเคราะห์นะคะ สามแล้วค่ะ สี่แล้วค่ะ โอเค ขอให้คนที่เกิดวันอาทิตย์ Good job ได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ มาเลยดีกว่า วันอาทิตย์ใบแรกจ้า โอ้ สามเหรียญไม่ธรรมดา โอ้ The Tower หลอกหลอนกันอีกแล้วค่ะ สี่ดาบ เก้าดาบ สุดท้าย ราชินี จากไพ่ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คะแนนเต็มสิบนะคะ คะแนนเต็มสิบ คุณเอาไป คุณเอาไป สี่คะแนนจ้า สำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เดือนสิงหานี้จงมีสติให้มากๆในลักษณะของการเดินทาง หรือการระมัดระวังของสิ่งที่เรารักต้องระวังให้มากๆเดี๋ยวเรามาดูนิยามของไพ่ที่เกิดวันอาทิตย์ดีกว่า ทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าต้องระวังให้มากๆ เพราะว่าไพ่ The Tower คือไพ่ของโดนฟ้าผ่าตุ้มตามและคนกระโดดลงจากตึก คือไพ่ของการโดนฟ้าผ่าคืออะไร อยู่ๆมาแบบไม่ทันตั้งตัว มาอย่างปิ้งปัง อู้ตกใจ บุมบัมบุมบัม เราตกกระจาย ไพ่ตกกระจายนี้คือปุบปับรับโชค ไม่ว่าหนึ่ง ไปเกี่ยวข้องกับคนไปติดฝีดาษลิงแบบงงๆ สองอาจจะไปเกี่ยวข้องกับโรคระบาดหรือโควิดสายพันธุ์ เอ บี ซี ดี อะไรก็ไม่รู้แบบงงๆ สาม เจอเพื่อนรักแบบหักเหลี่ยมโหด และที่สำคัญนะคะ ต้องตอบก่อนนะคะว่ากู้ค้ำประกันหรือฝากของมีค่าไว้ให้กับเพื่อน หรือฝากที่บางคนอยู่ต่างประเทศฝากแลกเงิน บอกก่อนนะคะว่าอาจจะเจอในลักษณะชั่วฉลูขานถอบมาลงมาเสงมาเมียมาแม่ คือโดนชวดโดนโกง ตรงนี้ต้องระวังให้มากๆ นิยามสิงหานี้อย่าไว้ใจคนจะจนใจเองนะจ๊ะ พอเราไว้ใจคนและจนใจเองแล้วเราเกิดเรื่องที่เราไม่คาดคิดมันจะส่งผลให้เราได้ไพ่ราชินี ไพ่ราชินีคือไพ่ของการวีนและเหวี่ยงและหม่อจอยและอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้ง่ายมากๆ มีการหึง มีการหวง มีการปากทะเลาะกับคนที่เรารัก รวมถึงสิงหานี้ใครที่เกิดวันอาทิตย์ระวังในลักษณะของการเป็นมือที่สามหรือมีมือที่สามเข้ามาแทรกโดยตัวของท่านเองอาจจะมีการปันใจไปให้กับคนนั้นคนนี้คนนั้นหรืออาจจะไปจับมือกันไปหอมแก้มกันนู่นนั่นนี่ถึงเวลามีคนรอบๆข้างเห็นและเอาไปนินทาว่าร้ายตลอดเวลาเราเลยกลายเป็นว่าช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดระวังในลักษณะของมือที่สามที่คุณกระทำและคุณถูกกระทำด้วยนะจ๊ะตรงนี้ต้องระวังให้มากๆและถ้าคุณเกิดในลักษณะของการมีมือที่สามหรือการโดนหักหลังหักเหลี่ยมโหดคุณจะกลายเป็นได้ไพ่เก้าดาบคือไม่น่าเลยการกระทำที่เราทำระยำตำบอลมากไม่น่าเลยเครียดมากเลยกังวลมากเลยนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเลยและมันส่งผลทำให้ท่านคิดที่จะลาออกคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานคิดที่จะหนีหายไปเลยเพราะว่าสิ่งที่ท่านไม่อยากเกิดขึ้นมันดันติดในลักษณะของกล้องวงจรปิด ติดในลักษณะของการสอดรู้สอดเห็นและส่งผลให้ท่านปวดหัวและมีไมเกรนเกิดขึ้นและจะเกิดในลักษณะของความย้ำคิดย้ำทำตรงนี้ต้องระวังให้มากๆเลยนะคะและการย้ำคิดย้ำทำนี้จะส่งผลโดยตรงในเรื่องของสุขภาพสิงหานี้คนเกิดวันอาทิตย์สุขภาพจะไม่ค่อยดีต่อใจสักเท่าไหร่มีเรื่องของการเครียดการนอนพักผ่อนน้อยงานรุมเร้าและบางทีมีการได้ทำโปรเจกต์เพิ่มมากขึ้นแต่ถึงเวลาเราทำสำเร็จแล้วกลายเป็นว่าหัวหน้างานแย่งเอาไปเป็นหน้าตัวเองจ้าเราก็เลยรู้สึกว่าเสียความรู้สึกพอเราพอเราเสนองานตรงนั้นตรงนี้ทุกคนก็ได้ค่ะได้ค่ะแต่ถึงเวลาก็ปฏิเสธจ้าทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้ก็ได้หรอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนนะคะว่า ถ้าท่านตัด ตัดไปก่อนนะตัดเรื่องการที่ทั้งตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดกำลังจะสูญเสียของรักคนที่รักระวังมือที่สามตัดในเรื่องของการเครียดการนอนพักผ่อนน้อยและส่งผลให้สุขภาพไม่ค่อยดีต่อใจและการกระทำที่เราทำผิดหรือทำผิดศีลมันจะส่งผลให้เราปวดหัวและอับอายในวงสังคมและส่งผลให้จิตใจเราไม่ปกติแต่ถ้าตัดเรื่องนี้ออกเรามาพูดในลักษณะเรื่องการเงินถ้าเป็นในลักษณะเรื่องการเงินหรือโชคลาภยังพอมีให้ลุ้นพอมีให้ยิ้มอยู่บ้างแบบเล็กๆน้อยๆ สิงหานี้นะคะผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ต้องบอกก่อนเนาะว่าพยายามพยายามข่มใจถ้าเห็นของที่อยู่ข้างหน้ามันเป็นของที่ผิดแต่มันเป็นสิ่งที่มันหอมหวาน มันคือความโลภ มันคือความหลง เราต้องดับทิฐิด้วยตัวของเราเอง ถ้าเราไม่ดับทิฐิด้วยตัวของเราเองบอกเลยนะคะ ว่าผลลบและผลลัพธ์ที่มันแย่มันแบดจะส่งเข้าหาเราแบบมหาศาล แต่ถ้าพูดในบริบทของการเงินจะถือว่าพอดีอยู่บ้างจ้ะ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ signature ในการทำบุญของท่านนะคะ ให้ท่านหมั่นทำบุญเกี่ยวกับพวกโลงศพผ้าขาวนะคะ เพราะว่าท่านกำลังจะเจอในเรื่องของการตกใจแล้วก็เกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุต้องมีสติให้มากๆ ส่วนแนวทางความรวยนะคะ ต้องบอกว่าเล่นแต่น้อยแต่พอเพียงเช่นมาในเลขนิมิตเลขฝันอย่างเนี้ยพอได้หรือว่าดูในลักษณะของอ่าสื่อต่างๆ เรารู้สึกว่าเอ้ยเลขนี้ตรงใจก็สามารถซื้อได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีสติให้มากๆนะคะ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ก็ขอให้คุณมีความสุขในการดูดวงกับคเณชาพลานะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ Good job ไปกันก่อนสวัสดีจ้า